สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เรครับ
สวัสดี
ผู้ใหญ่มา
ใครผมเหรอ
ผู้ใหญ่มา
อ๋อก็ใช่ก็มา
นายมาไงนายผู้ใหญ่มา
อ๋ อก็เดียว
ว่าไงนายเอาอะไรมาให้เรามาครับวันนี้มา
คือวันนี้เนี่ยผมต้องขอสารภาพกับท่านผู้ชมและคุณชาคริตนะครับวันนี้ผมขอเป็นลูกมือแบบ
ครับ
100% เลยคือไม่ขอทำอะไรวัตถุดิบเนี่ยผมเอามาให้แล้วคือวัตถุดิบเป็นอะไรที่แบบอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคือแพ้กลัวเป็นอะไรที่ขมมากๆเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ทำไม มะระนั่นเอง
ใช่
พี่เลครับพี่เลไม่เคยได้ยินเหรอว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ผมมีวิธีที่ทำให้มะระเนี่ยนะฮะมันไม่ขม
ผมไม่กิน
แต่ว่าเรื่องความขมของมะระพี่เลไม่ต้องกลัวอย่าลืมว่าเรามีตัวช่วย
ขม กลัว อะไร
เรามีเพื่อนรักของเราครับนมข้นจืดที่จะมาช่วยหมักเจ้ามะระของเราดูดความขมออกมาใส่ความหอมมันละมุนเข้าไปแทน ให้มันขมไว้นิดๆเถอะ
ผมไม่ชอบคำว่าเยอะผมต้องการคำว่าหมด
หมดก็หมด
หมดนะ
เพราะวันนี้เราจะเอามะระนี่นะครับผมให้พี่เลเนี่ยไปทำออมเล็ตนี่มันจะไม่ดูดออกมาได้ไงเราเล่นสับมะระแบบนี้เลยครับพี่เลครับ
ครับพี่ แน่นอนถ้าจะต้องเพิ่มความหอมมันเข้มข้น ก็ต้องใช้นมข้นจืดใช่ปะ
ใช่แล้วครับผมเพราะหลายคนชอบคิดว่านมข้นจืดเนี่ยนะครับมักจะแบบว่าเอาไปทำแต่ขนมหรือว่าอาหารหวาน แต่จริงๆแล้วลองเอามาใช้อาหารคาวสิครับ
ใช้ได้
ลองใช้แทนครีมกะทิหรือว่านมสดเนี่ยคุณจะได้รสชาติความหอมมันที่มันแบบว่าอร่อยจริงๆ
work ใช่ไหม ขนาดนั้น ในทำหน้าหอมอีกทีดิ
ใช่
สุดยอด
เราจะมาหั่นมะเขือเทศเนื้อเราก่อน
ตอนนี้เป็นทีของไข่
เราทำคนละครึ่งดีกว่าพี่เด ปากเขาให้ ประมาณนี้ <laughs> โอเค ไม่ได้แกล้งผมกลัวคุณดูแบบโหทำไมให้เยอะจัง ไม่ได้เยอะเดี๋ยวคุณดูผมนี่ ปั๊บพี่เลครับขอที่ขูดชีสมาขูดล่วงหน้าไปเลยของคุณอ่ะ เราจะต้องใช้ความหอมของเครื่องเทศเข้ามาช่วยด้วยนะครับผมเครื่องเทศที่ได้มาตรฐานสากล
ระดับโลก
ปั๊บนะฮะ มาแล้วครับพี่ ก็คือปั๊บ ปั๊บ และสุดท้ายปาปริก้า นมข้นจืดกันอีกคนละนิด นะ งามเด้อ ของผมนี่จะเป็นกระทะประหลาดมากนะครับในการทำออมเล็ตแต่ผมว่าก็ทำได้อยู่ ลงข้างหมดเลยลงคือลงไปข้างนอก <laughs> นะฮะ จัดการ พี่เลนไม่ต้องหนีเลยมะระผมกินให้ก่อนเลย แล้วผมบอกพี่เองว่ามันเป็นเอียงนะ จริง
เป็นไงยังขมอยู่ปะ เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกครับ
กลิ่นของมะระอยู่
แต่ว่าความขม
โอ้โหไม่เหลือ
เนี่ย
กินไปเลยพี่เล พี่เลไม่ต้องไปหั่นตรงนี้มันไม่มีมะระ
แต่ถามว่าความขมน้อยลงไหม
ไม่ลงเยอะ
น้อยลงเยอะ ใช้ได้เหรอเนี่ย
ลองให้เพื่อนกินของมีประโยชน์ได้ดีใจ พี่เลครับผมเรามาเจอท่านผู้ชมอีกทีวันไหนครับ
เจอกันวันไหนหรอแน่นอนที่สุดเจอกันวันพฤหัสหน้า9
ครับผม
โมงกว่าๆ
ใช่แล้วครับผม
กับเราสองคน
สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับผมก็ยังยืนยันของที่มันขมมันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาไปทำอะไรแล้วเนี่ยลดความขมเขาได้แต่แบบโหอย่าให้มันหายจนหมดจนเกินไป
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับรายการครัวคริตจานด่วนและผลิตภัณฑ์อาหาร CP ได้รับ gift voucher จาก CP คือ
มันเป็นไปไม่ได้มันขมที่สุดในโลก
มันเป็นไปได้
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นยา
กำลังทำอยู่นี่ไงใจเย็นๆ
No no no
ไปอยู่ข้างๆที่เสียบมีดเนี่ยครับ
โอ้ย โทษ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 ไม่ตั้งใจ
No problem
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผม
วันนี้ก็หลายอย่างนะฮะทั้งไฟไหม้
วันนี้หลายอย่างครับผมก็เกือบจะเผาครัวไปเรียบร้อยแล้ว